จะทำให้ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานที่ตนประพฤติอยู่ แล้วก็เป็นคนที่หลอกแหลกไร้ความสามารถนะครับ ชีวิตเนี่ยก็จะได้รับนะครับ ความตกต่ำนะครับ ไม่มีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เสื่อมยศ เสื่อมลาภเป็นต้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ เมื่อเรามีสัจจะแล้วเนี่ยนะครับ สัจจะเนี่ยจะตั้งอยู่โดยประการเดียวไม่ได้หรือสำเร็จไม่ได้ ถ้าขาดขันติ ก็คือความอดทนอดกลั้นต่อกิเลสนะครับ สิ่งไม่ดีนะครับ ขันติเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพียงพอต่อความจำเป็นต่อชีวิตคู่นะครับ ถ้าฆราวาสมีคู่หรือว่ามีครอบครัวเนี่ย มันเป็นหลักที่สำคัญนะครับ